สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตา ให้กับชาว ราศีพฤษภ ในเรื่องของเลขมงคลนำโชค สามตัว เสริมดวงโชคลาภ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ชาว ราศีพฤษภนะครับ ท่าน จะมีเลขนำโชคเป็นเลขอะไร และชาวราศีพฤษภนะครับ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภการเงินก้อนใหญ่กันหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากพลาดพลาดประการใด ก็ต้อง ขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้ วิจารณญาณในการ รับชม ดวงของชาว ราศีพฤษภนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่า ไพ่ยิปซีที่อาจารย์เปิดมาทั้งสิบใบนี้นะครับ ก็บ่งบอกในเรื่องของเลขนำโชคสามตัวของชาว ราศีพฤษภ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ ไพ่วันนี้นะครับนะที่อาจารย์เปิดมาสิบใบเนี่ย อาจารย์จะบอกกับชาวราศีพฤษภว่า ไพ่ที่ขึ้นมานะครับเด่นในเรื่องของโชคลาภลาภลอยเป็นอย่างมากเลยนะนะครับนะ เรียกว่าเป็นดวงที่สุดยอดเรื่องการเงินโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภนะครับโดยเฉพาะการลงทุนด้านการเสี่ยงโชคต่างๆนะ เพราะว่าอะไรนะครับก็เพราะว่าวันนี้นะครับนะไพ่ที่เด่นเรื่องของการเงินของชาว ราศีพฤษภนะครับ ที่เด่นมากๆเลยนะ ก็คือไพ่ เบอร์หนึ่งรูปเหรียญนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับความหมายของไพ่ไม่ธรรมดาเลยนะนะฮะ ความหมายของไพ่ใบนี้นะครับไพ่เบอร์หนึ่งรูปเหรียญนะครับหรือว่าไพ่ Ace of Pentacles เนี่ย ความหมายของเขาเนี่ยตรงๆเลยนะครับหมายถึงลาภลอย หมายถึง โชคลาภที่อาจจะได้มาแบบฟลุกๆนะครับเป็นดวงลาภลอยใหญ่ นะนะฮะ ถ้าพื้นดวงชะตาแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นดวงที่ไม่ขาดทรัพย์ นะเป็นดวงที่ไม่ขาดเงิน นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากการค้า นะไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากโชคลาภลาภลอยหรือว่าจะเป็นงานรับจ้างอะไรต่างๆทำนายว่าท่านเนี่ยการเงินดีมากนะครับ และชาวราศีพฤษภเนี่ยถ้ามีไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับอาจารย์ทำนายว่าชาวราศีพฤษภ ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ นะ ไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่ใบหนึ่งรูปเหรียญเนี่ยจริงๆแล้วนะนะฮะ ถ้าเป็นความหมายในจำนวนเงินเนี่ย ก็จะหมายถึงการเงินที่เป็นหลักล้านได้นะครับไม่แน่นะครับชาวราศี พฤษภนะท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ที่เป็นหลักล้านได้นะครับนะแบบนี้ ถือว่าดวงในสุดยอดมากเลยนะครับนะ ดวงนี้นะครับอาจจะได้ลาภลอยใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่นะ แล้ววันนี้นะครับนะมีไพ่ ที่เป็นตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันขึ้นมาด้วยนะครับเป็นไพ่สิบเหรียญอันนี้ยิ่งสุดยอดเข้าไปใหญ่อีก และอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันและเป็นตำแหน่งที่เชื่อมโยงกันกับไพ่เบอร์หนึ่งรูปเหรียญนะครับ ไพ่สิบเหรียญเนี่ย ความหมายของไพ่นะครับหมายถึง การเงินที่คูณสิบ นะ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินอะไรเอาไว้นะครับนะ ถ้าท่าน นะคาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักหมื่น ก็อาจจะได้เป็นหลักแสนนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนก็อาจจะได้เป็นหลักล้านนะครับหรือใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักล้าน ก็อาจจะได้เป็นหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะนะ ดวงไพ่สิบเหรียญนะครับก็ยังหมายถึง การขายที่ขายบ้านด้วยหมายถึงอสังหา เรียกว่า ชาวราศีพฤษภท่านใดนะครับที่ท่านกำลังที่จะขายบ้านขายที่หรือว่าท่านเป็นนายหน้าขายที่ขายบ้านต่างๆตรงนี้อาจารย์ทำนายว่าท่านก็จะมีเกณฑ์ที่จะขายได้ในไม่ช้านี้เพราะว่าไพ่สิบเหรียญนะครับความหมายที่ตรงกับไพ่เลยเนี่ยคือหมายถึง ทรัพย์อสังหาบ้านที่ดิน นะเรียกว่าใครทำธุรกิจ แนวนี้นะครับหรือว่าคิดจะขายบ้านขายที่เนี่ย แล้วมีไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยคือตรงมากๆนะครับนะเรียกว่าอาจจะได้ลาภใหญ่จากการขายที่อาจจะได้การเงินมาจากการขายที่ขายบ้าน ในไม่ช้านี้ก็เป็นได้นะครับ รวมไปถึงการเซ้งธุรกิจด้วยการเซ้งการขายธุรกิจนะนะฮะ ก็อาจจะได้เซ้งได้ขายในไม่ช้านี้นะครับ หรือใครที่ไม่ได้คิดจะขายที่แต่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านนะหรือว่าคิดจะไปเซ้งธุรกิจเข้ามาทำธุรกิจนะ นะหรือว่าคิดจะทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ทำนายว่าท่านก็จะมีการเงินเข้ามาให้ไปซื้อบ้านไปซื้อที่ไปซื้อธุรกิจได้ นะครับท่านอาจจะได้ลาภลอยใหญ่ <coughs> ไม่แน่นะครับดวงแบบนี้ อาจจะเผลอไผลจับพลัดจับผลู ได้โชคที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านได้นะอาจจะมากกว่าหลักแสนก็เป็นได้ไม่ธรรมดานะครับดวงชาวราศีพฤษภวันนี้เปิดไพ่มาสุดยอดดวงชะตาเลยนะครับ นะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทด้วยนะครับแบบนี้ นะฮะ แต่ดวงนี้สุดยอดเลยนะครับนะฮะ แต่ก็ยังไม่พอนะครับ ไพ่ตำแหน่งที่เชื่อมโยงกับไพ่ เบอร์หนึ่งรูปเหรียญนะครับแล้วก็สิบเหรียญเนี่ยก็จะเป็นไพ่ The World ด้วย นะครับ ไพ่ The World นะครับนะเป็นไพ่ ที่มีความหมายในเรื่องของ การมีโชคลาภเหมือนดั่งเทพประทานพรนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ ที่ดุดั่งเหมือนเป็นปาฏิหาริย์นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากคนรักนะครับ หรือใครที่ ยังไม่ได้มีแฟนไม่ได้มีคนรักท่านอาจจะไปเจอเนื้อคู่คนถูกใจ อาจจะไปเจอคนอุปถัมภ์ในเรื่องการเงินให้กับท่านได้นะครับ ใครทำงานต่างประเทศนะอันนี้คือดีมาก ท่านจะได้การเงินที่ต่างที่ที่ทำงานต่างประเทศดีนะครับนะหรือใครที่เล็งว่าจะไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ยทำนายว่าการเงินดีนะ นะครับหรือใครที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วอันนี้ก็ทำนายว่าท่านก็การเงินดีนะครับนะ หรือหรือไม่อย่างนั้นนะครับท่านใดที่ยังโสดอาจจะได้ไปเจอเนื้อคู่ที่เป็นชาวต่างประเทศเลยก็เป็นได้นะครับนะ ไพ่ The World นะครับก็ยังหมายถึงชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอ่า ท่านอาจจะได้โชคลาภการเงินโชคใหญ่ที่อาจจะทำให้ท่านเนี่ย นะนะครับมีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็มีไพ่ เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคือในตำแหน่งที่เชื่อมโยงกับไพ่ The World นะครับเชื่อมโยงกันกับไพ่เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้าอ้าวเบอร์หนึ่งรูปเหรียญนะ เชื่อมโยงกันกับไพ่สิบเหรียญ ไม่แน่นะครับชาวราศีพฤษภ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้เพราะว่าไพ่ เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับหมายถึง อะไรที่มันใหญ่ๆถ้าเป็นงานก็จะเป็นโปรเจกต์งานใหญ่ ใครจะไปสมัครงานใหม่ก็จะได้งานใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับนะ ถ้าเป็นเรื่องการเงินโชคลาภ ก็ทำนายว่าชาวราศีพฤษภ ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคลาภลาภลอยทรัพย์ใหญ่ นะครับ ไม่แน่นะครับดวงแบบนี้ท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะสุดยอดดวงการเงินนะครับชาว ราศี พฤษภนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ เลขนำโชค สามตัวของชาว ราศีพฤษภกันนะครับ อันดับแรกนะครับ อาจารย์ก็จะ ดู ในเรื่องของ ไพ่ทั้งสิบใบที่อาจารย์เปิดมานี้นะครับว่า ไพ่ทั้งสิบใบนี้มีเลขอะไรขึ้นมาบ้างนะนะครับ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มเลขนำโชค นะกลุ่มเลขนำโชค สามตัวนะครับนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะดูตรงนี้นะครับนะแล้วเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะรวมเป็นชุดเลขนะครับเป็นสามตัวนะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเป็นไพ่ The Moon นะครับไพ่ The Moon นะ หมายถึง สถานที่รกร้างว่างเปล่านะครับนะที่ที่เปลี่ยวเหงา นะสุสานเก่าวัดร้างบ้านร้างวัดเก่านะครับนะนะฮะ หรือว่าสถานที่ใกล้สุสาน นะครับ ไพ่ใบไพ่ใบนี้ก็เหมือนหมายถึงเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะ ก็แนะนำว่าท่านอาจจะ ไหว้ขอพรเจ้าที่เจ้าทางนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภนะครับตรงนี้นะนะฮะ เอาไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบนี้ เป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบแปดนะครับตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเป็นเลขหนึ่งแปด นะครับนะ มาดูที่ตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่งที่สองนะครับวันนี้เป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขหกนะครับเป็นไพ่ The Lover ไพ่ The Lover นะครับนะหมายถึงคนรักหมายถึง เนื้อคู่คนถูกใจหมายถึงคนที่มาจีบมาชอบนะครับนะฮะ ท่านอาจจะไปเจอคนที่มาจีบมาชอบที่มีทรัพย์มีเงินนะอันนี้แบบนี้ท่านอาจจะได้เจอเนื้อคู่คนถูกใจที่สามารถอุปถัมภ์เรื่องการเงินให้กับท่านได้นะครับนะ ไพ่ใบนี้นะครับนะก็เป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขหกนะครับ ตำแหน่งที่สองนะครับก็จะเป็นเลขหกนะนะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่ <coughs> ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งที่สามนะครับ ก็จะเป็นไพ่ หมายเลขสองนะครับเป็นไพ่สองเหรียญนะนะครับ ไพ่สองเหรียญเนี่ย ในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคนกำลังกลิ้งเหรียญอยู่นะนะครับเหมือนเป็นนักแสดงแล้วก็มี นะเรือมีน้ำทะเลอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับนะ จริงๆก็หมายถึงมอเตอร์ไซค์ด้วยนะท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นได้นะ นะครับใครที่มีญาติผู้ใหญ่ที่มีพ่อมีแม่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ดูที่มอเตอร์ไซค์ของ ญาติผู้ใหญ่ของท่านนะครับอันนี้หรือถ้าใครไม่ได้มีญาติผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านนะครับก็ดูที่มอเตอร์ไซค์ของท่านนั่นแหละนะอาจจะเป็น นะลาภใหญ่แก่ท่านก็เป็นได้นะครับ อภัยไปนี้นะครับตำแหน่งที่สามนะครับเป็นหมายเลขสองนะ หมายเลขสามนะครับเป็นหมายเลขสอง มาดูที่ตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นไพ่สิบเหรียญอ่า ในภาพนะครับเราเห็นเลยนะครับว่า มีเหรียญเนี่ยเต็มหน้าไพ่เลย นะครับนะตัวนี้นะครับความหมายที่อาจารย์บอกไว้เนี่ยก็บอกไว้แล้วในทีแรกนะนะครับว่าหมายถึงอะไรนะครับนะหมายถึงลาภใหญ่ หมายถึงการเงินที่คูณสิบนะนะหมายถึงนะ ลาภทรัพย์มรดกนะหมายถึงโชคใหญ่นะครับหมายถึงการเงินก้อนใหญ่ นะนะ ดีไม่ดีนะครับชาวราศี พฤษภนะครับอาจจะได้โชคใหญ่และอาจจะได้โชคลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านได้นะครับแบบนี้ ไพ่ใบนี้นะครับนะเป็นไพ่หมายเลขสิบนะนะฮะ ตำแหน่งที่ <coughs> สี่นะครับก็จะเป็นเลขสิบนะครับหรือว่าเลขหนึ่งศูนย์นั่นเองนะฮะ มาดูที่ ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับเป็นไพ่ห้าถ้วย นะครับไพ่ห้าถ้วยเนี่ยในภาพเราจะเห็นว่ามี คนชุดดำเนี่ยใส่ผ้าคลุมสีดำเนี่ยยืนก้มหน้าอยู่นะครับนะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีถ้วยนะครับสามใบที่ล้มอยู่แล้วก็มีถ้วยสองใบอีกด้านหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่นะ ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึง ถ้าชาวราศี พฤษภนะครับมีแนวทางเลขอะไรในใจ ก็อาจจะต้องลดลงมาหนึ่งแต้มแล้วก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะครับอันนี้นะ นะครับไพ่ใบนี้นะครับตำแหน่งที่ห้าก็จะเป็นไพ่ หมายเลขห้านะครับตำแหน่งที่ห้าก็จะเป็นเลขห้านะ มาดูที่ ตำแหน่งที่ หกนะครับ ตำแหน่งที่หกนะครับเนี่ยเป็นไพ่ หมายเลขห้านะครับเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะฮะ ในภาพนะครับเราเห็นว่ามีกลุ่มคนห้าคนเนี่ยถือไม้เท้าแล้วก็ขัดไปขัดมานะครับใส่สีใส่เสื้อสีที่ไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้บ่งบอกถึงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน นะ หมายถึงความสลับที่การสลับที่ ใครที่มีแนวทางอะไรในใจนะครับท่านก็อาจจะต้องสลับที่สลับทางกันนิดหนึ่งนะครับนะนะตรงนี้ ไพ่ตำแหน่งที่หกนะครับเป็นหมายเลขห้านะ ตำแหน่งที่หกนะครับก็จะเป็นเลขห้านะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับเป็นไพ่ สี่ดาบนะ ไพ่สี่ดาบนะครับไพ่สี่ดาบเนี่ยในภาพเราเห็นว่ามีคนนอนพนมมืออยู่นะ นะครับ แล้วก็มีดาบติดอยู่ที่ฝาผนังสามเล่มแล้วก็มีดาบติดอยู่ที่เตียงหนึ่งเล่มเป็นสี่เล่มเป็นสี่ดาบนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับนะหมายถึงการนอนหมายถึงการพักผ่อนหมายถึงเตียงท่านอาจจะได้ แต่อาจจะนอนหลับแล้วก็ฝันนะความฝันท่านอาจจะเป็นโชคลาภก็เป็นได้นะครับแบบนี้นะ อาจจะฝัน เห็นมีคนมาให้ตังค์ให้เงินให้ทองอะไรอย่างนี้นะถ้าฝันแบบนี้นี่ถือว่าท่านอาจจะมีโชคลาภลาภลอยใหญ่นะครับ ฝันว่าได้จับเงินจับทองอะไรอย่างเงี้ยหรือฝันเห็นรถมอเตอร์ไซค์หรือฝันเห็นรถตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้ ตำแหน่งที่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นเลขเลขสี่นะนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่เลขนำโชคสามตัวของชาวราศีพฤษภชุดที่หนึ่งกันนะครับ เลขนำโชค สามตัวชุดที่หนึ่งนะครับของชาว ราศีพฤษภนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อย ก็จะเป็นเลข เลขห้านะครับนะ หลัก สิบนะครับ หลักสิบก็จะเป็นเลข เลขสองนะฮะ เลขสอง หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลขสี่นะฮะ เลขมงคลนำโชค สามตัวของชาวราศีพฤษภนะครับในชุดที่หนึ่งนะ ก็จะเป็นเลข ห้าสองสี่นะครับเป็นเลขห้าสองสี่นะ นะฮะ มาดูเลขมงคล สามตัวชุดที่สองนะครับ หลัก ร้อยนะครับหลักร้อยเป็นเลขสอง นะครับ หลักสิบนะครับเป็นเลขห้า หลักหน่วยนะครับก็เป็นเลขแปด เลขมงคลนำโชค สามตัว ของชาวราศีพฤษภนะครับในชุดที่สองนะ ก็จะเป็นเลข สองห้าแปดนะครับเป็นเลขสองห้าแปดนะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่แปดนะครับ ตำแหน่งที่แปดนะครับเป็นไพ่เบอร์หนึ่งรูปเหรียญอ่านี่อาจารย์บอกความหมายไปแล้วนะครับก็หมายถึงโชคลาภลาภลอยใหญ่ นะหมายถึงโชคลาภที่อาจจะมาแบบฟลุกๆการที่อาจจะได้การเงินแบบที่เป็นแบบฟลุกๆนะครับนะ นะครับแต่ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ก็จะตีไว้ว่าเป็นเลขศูนย์นะ นะครับ มาดูที่ ตำแหน่งที่เก้านะครับ ตำแหน่งที่เก้านะครับเป็นไพ่ The World นะครับไพ่ The World นะครับอาจารย์ก็บอกความหมายไปแล้วนะความหมายถึงอะไรนะครับนะเลขของไพ่ใบนี้นะครับเป็นเลขหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับนั่นเป็นหมายเลขสองหนึ่งนะยี่สิบเอ็ดนะครับ ตำแหน่งที่เก้านะครับเป็นเลขยี่สิบเอ็ดนะครับหรือว่าสองหนึ่งนั่นเองนะครับ มาดูกันที่ ไพ่ตำแหน่งที่สิบนะครับ ไพ่ตำแหน่งที่สิบนะครับนะเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับ ไพ่เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับนะฮะ ในภาพเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีมือใหญ่ๆออกมานะครับถือไม้เท้าออกมาด้วยนะอยู่ดีก็โผล่มาจากกลุ่มควันนะครับ นะ ไพ่ใบนี้นะครับอาจารย์ก็บอกความหมายไปแล้วนะครับว่าหมายถึงอะไรที่มันใหญ่ๆถ้าเป็นการเงินก็อาจจะเป็นการเงินก้อนใหญ่ ถ้าเป็นการงานก็จะได้โปรเจกต์งานใหม่งานใหญ่งานที่ดีกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะครับ นะ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ก็ตีเป็นเลขศูนย์นะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ เลขมงคลนำโชค สามตัวของชาวราศีพฤษภในชุดที่สามนะครับ เลขมงคลนำโชคสามตัวชุดที่สามนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับ หลักร้อยนะครับก็จะเป็นเลขศูนย์ หลักสิบนะครับก็จะเป็นเลขสอง หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่ง เลขมงคลนำโชคสามตัว ของชาวราศีพฤษภในชุดที่สามนะครับ ก็จะเป็นเลข ศูนย์สองหนึ่ง นะครับเป็นเลขศูนย์สองหนึ่งนะครับชุดที่สามนะ ดูที่เลขมงคลนำโชคสามตัวในชุดที่สี่นะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยเป็นเลข ศูนย์นะครับ หลักสิบก็เป็นเลขสอง หลักหน่วยนะครับจะเป็นเลขศูนย์ เลขมงคลนำโชค สามตัว ของชาวราศีพฤษภนะครับในชุดที่สี่นะครับก็จะเป็นเลขศูนย์สองศูนย์ นะ เลขศูนย์สองศูนย์นะครับ วันนี้เลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่อาจารย์ก็จะดูตามไพ่ที่ขึ้นมานะเยอะก็ต้องว่าเยอะนะครับนะ ก็ไปอยู่ที่เซนส์ท่านด้วยนะครับท่านจะชอบอันไหนหรือท่านอยากที่จะลงทุนทั้งหมดเลยก็แล้วแต่ท่านนะครับนะนี้เพราะว่า นะเป็นการทำนายนะครับดูจากไพ่ยิปซีนะนะครับ เอามาดูที่เลขมงคลนำโชคสามตัวในชุดที่ ห้านะครับชุดที่ห้า หลัก ร้อยนะครับหลักร้อยเป็นเลขสอง หลักสิบเป็นเลขศูนย์ หลักหน่วยนะครับก็เป็นเลขสี่ เลขมงคลนำโชค สามตัวของชาวราศีพฤษภนะครับในชุดที่ห้านะครับ ก็จะเป็นเลข สองศูนย์สี่ นะครับเป็นเลขสองศูนย์สี่นะครับ ชุดที่ห้านะ เลขมงคลนำโชค สามตัว ในชุดที่หกนะครับ หลักร้อยนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่ง หลักสิบก็เป็นเลขศูนย์ หลักหน่วยเป็นเลขสี่นะครับ เลขมงคลนำโชค สามตัว ในชุดที่หกนะครับของชาวราศีพฤษภ ก็จะเป็นเลข หนึ่งศูนย์สี่นะครับเป็นเลขหนึ่งศูนย์สี่นะนะฮะ น่าสนใจนะครับนะแล้ววันนี้เนี่ยมีจุดที่น่าสนใจนิดหนึ่งนะครับ สังเกตเลขที่เรียงกันตรงนี้นี่ ตรงกลางเลยเนี่ย วันนี้เลขออกมาเรียงกันเป็นหกตัวเลยนะครับนะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะดูตรงนี้หกตัวเผื่อไว้เผื่อไว้นะเผื่อไว้ หกตัวที่ขึ้นมาตรงกลางตรงนี้เลยนะครับนะ ก็จะเป็นเลข หก หนึ่ง แปด หนึ่งศูนย์ศูนย์ ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับอันนี้นะ ขึ้นมาเรียงกันหกตัวแบบนี้ ชาวราศีพฤษภนะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภลอยใหญ่ไม่แน่นะ อาจจะได้โชคลาภใหญ่ที่แบบว่าอาจจะเป็นหลักแสนหลักล้านอาจจะเป็นหลักสิบล้านได้นะครับ นะ เพราะว่าดวงขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นเรื่องการเงินก้อนใหญ่เป็นอย่างมากเลยนะครับนะ ไม่แน่นะครับชาวราศีพฤษภ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับนะฮะอาจารย์ก็ ดู นะดวงที่มาจากการทำนายจากไพ่ยิปซีนะครับเป็นการพยากรณ์จากไพ่ยิปซีนะ ท่านใดที่จะนำข้อมูลของอาจารย์ไปใช้ท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีพฤษภนะครับ ไหว้ขอพรกับ ท้าวเวสสุวรรณ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภ ในส่วนของเลขมงคลนำโชคสามตัว ให้กับชาว ราศีพฤษภนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านครับโชคดีมีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กับทุกๆคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ